บรรยากาศหลังจากที่มีการรำบวงสรวงในวันที่ 18 มกรามาค่ะ มื้อนี้ยายตาน้อยสิพามาเบิ่งบรรยากาศหลังจากเพิ่นรำบวงสรวงแล้วเนาะ
เรียงราย อุดรธานีถิ่นนี้ดีงามเรืองรองบ้านเชียงเป็นดังแดนทองชื่อเสียงดังก้อง กันจา งามน้อง ระดอกลังเพลวแพรวพรายสวยงามมาเพียงหัวใจ ผ่านกายดังสายใจของ งามป่าเขา ลำเนา เยนา อารามวัดวางสง่านายง
ซึ่งหลังจากที่เพิ่นรำบวงสรวงเสร็จแล้วเพิ่นก็จะพากันไปเอาที่เอามาถวายหรือว่ามาบูชาในการบวงสรวงครั้งนี้เช่นพวกข้าวต้มขนมหรือว่าผลไม้ต่างๆ ผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้แหละจะเป็นคนไปหาเอาของพวกนี้นะคะ พวกผลไม้หรือว่าพวกขนมข้าวต้มถือว่าเป็นของ เป็นสิริมงคลแก่ตนเองนะคะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน
ชาวอุดรเป็นคนขยัน
ประเพณีนั้นงดงามมากมาย
ประเพณีนั้นงดงามมากมาย
มีความสนุกและสำราญเหลือหลาย
มีความสนุกและสำราญเหลือหลาย
พื้นดินกว้างใหญ่และอุดมรุ่งเรือง
พื้นดินกว้างใหญ่และอุดมรุ่งเรือง
มีจิตผูกมิตรไมตรีเสมือนน้องพี่ที่รักบ้านเมืองสุขสันต์งานทุ่งศรีเมืองขึ้นชื่อเลือเนืองไปทั่วแดนไกลทั้งคราวดำริกรมหลวงประจักษ์ว่าสื่อยิ่งนักจากจิตจากใจ ขออยู่ตราบจนวันตายจะไม่ขอพรากจากอุดรธานี
ผู้ใดผู้โตว่าหน้าตาดีมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้อง อุดรธานี132 ปีใต้ร่มพระบารมีราชจักรีวงศ์
มหากษัตริย์ราชจักรีมิ่งศรีพระไทย เสสองน้อมบังคมไหว้ เลิศยิ่งพระใหม่เปี่ยมล้นพระเมตตา ด้วยบารมีพระทรงดูแลห่วงเห็นประชา เหล่าพระสงฆ์ทั่วทั้งพระรา สำนึกมหากรุณาธิคุณ
สำหรับคลิปการรำบวงสรวงกรมหลวงประจักษ์ในวันที่ 18 มกราของปีนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ